ครับสวัสดีครับผมคนลุงพาหลงอีกแล้วนะครับนะวันนี้ก็พาทุกคนมาลงสวนชาวบ้านอีกแล้วนะครับนะวันนี้ลุงพาหลงก็มาเจอต้นชนิดนี้นะครับคือต้นไม้บางคนก็อาจจะลืมเลือนไปแล้วว่ามันเคยมีอยู่ในประเทศไทยเรานะครับนะเดี๋ยวมาดูเลยแต่นี่ไม่ใช่ฤดูของเขานะนี่ยังไม่มีลูกนะครับคือต้นยังอ่อนอยู่นะครับนะแต่ก็ นี่คือต้นของเขานะครับนะนี่ ใบของเขาก็จะมันแววอย่างนี้นะครับนะนี่ กลิ่นแบบ ฉุนมากนะครับคนสมัยโบราณนะครับนะเขาจะเอาใบนี้นะครับนะที่ว่า ลูกบ้านไหนที่ว่าผมยาวๆเป็นเหาเขาจะเอาเนี่ยปั่นปั่นปั่นแล้วก็สระหัวให้เด็กๆที่ว่าเป็นเหานะครับ รู้อย่างครับก็คือต้นอะไรแต่ต้นนี้ครับมันจะมีอยู่หลายชื่อมากนะครับนะแต่บางพื้นที่จะเรียกอย่างอื่นอย่างน้นอย่างนี้นะครับนะก็มีอะไรที่เท่าที่ลุงพาหลงจะจำได้จะบอกให้ทุกคนได้รู้ได้ชมกันนะครับนะต้นชนิดนี้คือ ต้นทุเรียนน้ำนะครับนะทุเรียนน้ำแล้วก็มีหลายชื่อเรียกว่าทุเรียนแขกมั่งทุเรียนนู้นนี่นั่นนะครับนะแต่ภาษาถิ่นแถบนี้จะเรียกว่า ดีเยซึละ ลูปะลุงพาหลงนะครับ ดีเยซึละหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็ดีเยกาปะ นะครับคือเนื้อในของเขาลูกของเขานะครับนะจะเป็น เหมือนใยฝ้ายนะครับใยฝ้ายหรือว่าสำลีนะครับนะเป็นยืดๆเป็นใยฝ้ายเลยครับนะแต่รสชาติก็อร่อยน่าดูนะครับนะแต่ ลุงพาหลงเองก็ไม่ได้กินนานมากนะครับลูกนี้เพราะว่า มีน้อยมากที่เขาปลูกครับนะเพราะว่าแทบจะสูญพันธุ์ได้ในแถบนี้นะครับนะ คือน้อยบ้านมากที่เขาที่ยังเหลืออยู่นะครับแต่ยังดีผ่านมาส่วนชาวบ้านมาเจอกันพอดีนะครับนะคือเดียกาปะนะครับสรรพคุณนะครับทางยาก็มีมากมายนะครับแต่ผมบอกไม่ได้ว่า สรรพคุณอะไรนะครับนะแต่ถ้าอยากรู้ก็นู่นเลยครับ Google นะครับนะนี่ เดียกาปะ วงเล็บเดียสละหรือว่าทุเรียนน้ำหรือว่าทุเรียนแขกนะครับเนี่ย รสชาติก็หวานหวานเปรี้ยวๆครับลูกของเขานะครับหอมนะครับ แต่ที่จริงคือใบของเขาครับใช้ทำยาได้นะครับนะยาอะไรอย่างสรรพคุณดีมากนะครับนะ นี่เดียกาปะ เดียสละ แล้วก็ทุเรียนน้ำ ทุเรียนแขกนะครับนี่ชื่อของเขาเยอะมากเลยครับนะ กลิ่นฉุนนะครับนะกลิ่นฉุนมาก ดูใกล้ๆดีกว่านะครับนะว่ารูปร่างหน้าตาใบของเขาเป็นยังไง เนี่ย ใบของเขาจะเป็นเรียว แบบนี้นะครับนะ ข้างล่างใบก็ จะเป็นอย่างนี้ นะครับลำต้นนะครับลำต้นนี้จะเป็นต้นอ่อนนะครับนะ คือต้นยังไม่แก่ ต้นเขานะ นี่ โอเค โอเคนะครับ นี่ก็ฝนครึ้มๆนะครับ ฟ้าครึ้มๆ ก็เราก็ได้รู้จักเป็นพอสมควรนะครับนะ ถ้าอยากรู้ลึกกว่าที่ลุงพาหลงเล่าไปก็นู่นเลย Google นะครับนะ เขาจะรู้ทุกอย่างนะครับ นะ นี่ต้นดีเยสละ หรือว่าดีเยกาป๊ะในภาษาถิ่นแถบนี้นะครับนะ แถบสามจังหวัดนะ สามจังหวัดนะ กาเหว่าตัวเมียนะ แต่ถ้าชื่อภาษาไทยก็มีกี่หลายชื่อตามพื้นถิ่นต่างๆกันไปนะครับนะ จะเรียกว่าทุเรียนน้ำมั่ง ทุเรียนแขกมั่งนะครับ แต่เนื้อไม่ใช่เหมือนทุเรียนนะครับนะ เนื้อเขาจะตันทั้งลูกเลยครับ ตันทั้งลูกนะ แต่ก็จะมีหนามเล็กๆ แต่หนามก็ไม่แข็งนะครับ หนามอ่อนๆนะครับนะ แต่รสชาติอร่อยมาก โอเคครับ วันนี้ลุงพาหลงก็ขอจบเรื่องดีเยสละเพียงเท่านี้ หรือว่าทุเรียนน้ำนะครับ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอกาสหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับ วันนี้ลุงพาหลงก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามลุงพาหลงเช่นเดิมเช่นเคยนะครับ โอเค วันนี้ก็สวัสดีครับ